เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรดเอมาอีกแล้วนะคะมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมินบุรีกรุงเทพนั่นเองนะคะมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าอยู่โกดัง 3 นะคะ เป็นโกดังรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์ค่ะมื้อนี้ก็อยากนำเสนอแล้วก็จากเอารถที่ FC น้องจ๊ะจ๋านะคะ หลายๆ คนชื่นชอบและตามหารอคอยนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบในแบรนด์นิสสัน นาวาร่าตัว 2.5 ตัว E Black Edition นะคะ รุ่นนี้สีแดงสวยสดใส สภาพพร้อมใช้งานนะคะ ราคาสามารถจับต้องได้โดยเฉพาะการออกรถบ่ต้องใช้เงินนะคะน้องจ๊ะจ๋าก็อยากนำเสนอและก็อยากมอบสิ่งดีๆให้ลูกค้านะคะมื้อนี้เลย รถคันนี้นะคะ บอกไว้เลยว่าเป็นรถเจ้าของเดิมใช้งานมือเดียว สีแดงสดๆใสๆเดิมๆทั้งคันแบบนี้นะคะ พร้อมใช้งานเลย เป็นปี 2019 นะคะ เกียร์แมนนวลเชื้อเพลิงดีเซลล้วนค่ะ พิเศษกว่านั้นนะคะ คันนี้ไมล์วิ่งเพียง 48,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์บ่ฮอดแสนนะคะ เป็นรถปี 2019 นะคะ ผ่านมา 19 20 21 22 นะคะ 4 ปีนะคะ ตกวิ่งเพียงปีละหมื่นโลเท่านั้นนะคะ ราคาค่าโตน้องอยู่ที่ 579,000 บาท อาชีพนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ แต่ขอให้มีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจน รายได้ 20,000ซื้อคนเดียวจบบ่ต้องมีคนค้ำค่ะ ใครที่ชื่นชอบและรอคอยอยู่นะคะ ไปหาหม่องไหนก็บ่ถึกใจนะคะ แต่ว่าได้มาเห็นรถที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวที่บริษัทเพชรยนต์นี่นะคะ อยากออกรถที่นี่เพราะเชื่อมั่นในการคัดรถนะคะห้ามพลาดเลย เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปเบิ่งรายละเอียด เพิ่มเติมแล้วก็ความสวยความงามคันนี้ ตรงไหนที่น้องจ๋าจะได้เฮ็ดเพิ่มเติมให้ลูกค้าแน่นะคะห้ามพลาดนะคะ อันดับแรกนะคะ มาดูในส่วนของ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟ daytime running บอกไว้ก่อนว่าป้ายแดงนะคะ ตอนนี้รุ่นนี้นะคะโฉมนี้บ่มีมาแล้วนะคะ จะเป็นโฉมใหม่นะคะ ลูกค้าหลายท่านยังชื่นชอบยังโฉมเก่าอยู่นะคะคันนี้นะคะ บอกไว้เลยว่าหายากอีหลีนะคะ มาเขามาแล้วก็ฟ้าวๆเนาะแล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกนะคะก็เป็นมาให้เรียบร้อย มีกรอบโครเมียมสีดำให้นะคะ กระจังด้านหน้าสวยๆเดิมๆ สภาพรถบ่เคยผ่านการชนค่ะพี่น้อง สภาพเกรด A เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ สภาพ น่าค้นหาน่าใช้งาน ลูกค้าคนไหนมีรถแบรนด์หลักอยู่ อยากลองเปลี่ยนใจมาขับนะคะ รถแบรนด์รอง ซึ่งเป็นนาวาร่าเนี่ยบ่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่ารถสภาพดี ราคาถูกกว่าป้ายแดงมาหลายเลยนะคะ แต่ว่าไมล์วิ่งแค่น้อยแค่48,000กิโลนะคะ แล้วก็ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ เมื่อกี้น้องจ๊ะจ๋าลืมบอกไปนะคะ ซุ้มล้อทางด้านขวานะคะ หรือว่าด้านฝั่งคนขับเนี่ย ตรงนี้นะคะมันหลุดนะคะ แต่เขาใส่ได้นะคะ ลูกค้านะคะ ใส่กาวเฉยๆเนาะเนี่ย ตรงนี้มันหลุดออกแต่ว่าเขาใส่เพิ่มเติมให้ลูกค้าได้ อันนี้สภาพเดิมมันมาแบบนี้นะคะจ๊ะจ๋ากะถ่ายให้เบิ่งแต่ใส่ให้ได้แน่นอนนะคะ แค่เอากาวมาติดมันเป็นโป่งซุ้มล้อสีดำเฉยๆนะคะ หรือว่าเอิ้นคิ้วซุ้มล้อนั่นเอง อันนี้น้องจ๊ะจ๋าใส่ให้แน่นอนบ่ต้องกังวลนะคะ สภาพสวยเดิมนะคะ ทั้งคันบ่มีแทบจะบ่มีตำหนิเลยนะคะสำหรับรถคันนี้4ประตูสีแดงลูกค้าหลายคนตามหาลูกค้าหลายคนอยากได้นะคะมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าก็มารีวิวให้เบิ่งนะคะ สภาพล้อนะคะล้อเป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะเดิมๆสวยๆได้ยางพร้อมรถนะคะ ปี 2019 นะคะ ดอกยางก็ยังพอใช้งานได้อยู่นะคะ เพราะว่าเพิ่งแล่นไปแค่ 40,000 กิโลเมตรเนาะแล้วก็ในส่วนของใต้ซุ้มล้อเนี่ยก็เดิมๆนะคะ พี่น้อง น้องจ๊ะจ๋ารีวิวให้เห็นความเดิมไปพร้อมๆกันนะคะ สภาพรถตรงปกแน่นอนบ่ต้องย้านน้องจ๊ะจ๋าโกหกหรือหลอกนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของพับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าแล้ว ข้างประตูก็มีสติกเกอร์สีเทาตัดกับขาดกับสีแดง เป็นสีแดงของนาวาร่าเนี่ยนะคะการผสมสีของเขาสวยสดโดดเด่นแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะสีนี้ในวิ่งในท้องถนนจังในกระเด็นค่ะ สวยข้างๆประตูนะคะ มีคำว่าสัญลักษณ์ 2.5 DDTI VGS Turbo นั่นเองนะคะ บันไดทางขึ้นสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ครบครันนะคะ โป่งซุ้มล้อด้านหลังครบ ตัวนี้บ่มีหลุดออกนะคะ น้องจ๊ะจ๋ารับประกันว่าเครื่องของเหลวถ่ายน้ำมันเครื่องน้องจ๊ะจ๋าดูแลให้หมดแท้แน่นอนค่ะ นี่ก็ล้อไต่ซุ้มด้านหลังนะคะ ราคา 579,000 บาท ค่างวด ถ้าลูกค้าอยากผ่อนถูก ยืดระยะเวลานะคะผ่อนไป 84 งวด ค่างวดจะตกอยู่เหลือที่ประมาณ 9,000 ปลายๆ 10,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะลองมาเบิ่งรถโตจริงที่บริษัทเพชรยนต์ได้ค่ะน้องจ๊ะจ๋ายินดีให้บริการแล้วก็พาลูกค้าเบิ่งรถและให้คำแนะนำนะคะ ยินดีให้บริการทุกคนเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนญาตินะคะบ่ต้องเกรงใจ อยากได้รถไปขับติดปัญหาหม่องไหนมาเว้ากันนะคะ พี่น้องนะคะน้องจ๊ะจ๋ายินดีช่วยเหลือทุกเคสเลยนะอันนี้เป็นฝาท้ายด้านหลังนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์คำว่านาวาร่านะคะแล้วก็จะมีกล่องหลังให้แล้วก็นิสสันตรงกลางแล้วก็ที่เปิดนะคะ เป็นแบบพลาสติกนะคะ สีดำแล้วก็มีคำว่าตัว E แต่ตรงนี้นะคะ liner ตรงฝาท้ายตรงนี้นะคะ ถอดออกนะคะ ตรงนี้ใส่ได้นะคะ ตรงนี้บ่ต้องย้านบ่ต้องกังวลบ่มีผลกับการขับขี่แน่นอนนะคะ อาจจะมีหลุดออกแต่ว่าเราใส่ให้ได้นะคะ ตรงนี้บ่ต้องกังวลบ่ให้สภาพแบบนี้ไปกับลูกค้าแน่นอน ลูกค้าต้องได้สภาพ perfect สวยที่สุดนะคะ เหมือนเท่าที่เราทำได้เลยนะคะ เหมือนออกจากโชว์รูมเลยนะ แต่ว่าเป็นรถมือสองเนาะนี่ดีนะคะ นี่ช่างเขาถอดมาใหม่ตรงนี้นี่เองนะคะสำหรับ ขอบฝาท้ายเมื่อกี้นะคะ นี่คือสภาพไลเนอร์เดิมๆสวยๆนะคะ น็อตทุกตัวบ่มีห้อยขันบ่มีห้อยขยับนะคันนี้บ่ถึกชนท้ายบ่มีห้อยถอยตำถอยชนแน่นอนรอยเม็ดอาร์คทุกเม็ดยังอยู่ห้อยน็อตทุกตัวบ่มีห้อยขยับค่ะ เดิมทั้งคันนะ ลูกค้าคนไหนที่ชื่นชอบแล้วก็กำลังมองหายังตัดสินใจบ่ได้ เห็นคลิปน้องจ๊ะจ๋าแล้วก็ฝ่าวโทรมาเลยนะคะ บอกว่าชอบบอกว่าสวยนะคะ แค่ชมนะคะ พี่น้องเนาะ อาจจะบ่ได้ขับเนาะ ถ้าใครอยากได้นะคะ โทรมาหาน้องจ๊ะจ๋าเลยนะคะ ติดขัดปัญหาหม่องไหนนะคะน้องจ๊ะจ๋ายินดีผลักดันและซอยดันทุกเคสแน่นอน ลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งนะคะของ ตัวนี้ก็คือว่า มี Smart Entry นะคะ มีกุญแจกับโตและเปิดนะคะ โดยไม่ต้องกดกุญแจเลยนะ ทั้งสองฝั่งฝั่งข้างคนขับ และฝั่งข้างคนนั่งข้างนะ สติกเกอร์ตัวนี้นะคะ ตัวเก่ามันลอกนะคะ พี่น้อง ตัวเก่ามันลอกบ่ทันละติดให้แต่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวให้เบิ่งเลย เดี๋ยวมีการทางช่างเขาจะทำมา เบิกสติกเกอร์ศูนย์มาติดให้แน่นอนนะคะ สภาพนี้เดิมๆนะคะ สีนี้เดิมทั้งคันนะ สีนี้เดิมทั้งคันบ่เคยผ่านการ กับสีนะคะ พี่น้อง มาเบิ่งภายในนะคะ สภาพภายในสวยๆเดิมๆบ่มีห้อย แก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ สภาพใหม่กริบรถบ่ช้ำค่ะ พวงมาลัยสภาพใหม่ เป็นมัลติฟังก์ชันหุ้มด้วยหนังสีดำนะคะ เดินได้แต่คลิปสีส้ม นี่นะคะ ไมล์แท้ 48,283 กิโลเมตร สภาพเบาะเดิมจากโรงงานค่ะ ใหม่ๆ หอมกลิ่นจากเดิมๆจากโรงงาน ตรงกลางมีช่องเก็บ ฟางวางแก้วน้ำวางแก้วกาแฟนะคะ นี่คอนโซลเกียร์สภาพใหม่ๆ คอนโซลด้านหน้าสีดำนะคะ มองกล่องถอยหลังได้เล่นเชื่อมต่อบลูทูธได้เล่นวิทยุได้แอร์อัตโนมัติค่ะ เป็นฟังก์ชันที่ตอบโจทย์นะคะ ในราคา 579,000 บาท เป็น4ประตูที่ น่าเล่นน่าใช้งานนะคะ เพราะว่าไมล์น้อยนะคะ สภาพรถบ่ช้ำฟังก์ชันตอบโจทย์นะคะ ทุกเส้นทางเดินทางนะคะตลอดปลอดภัยนะคะ ช่วงล่างนึบ คันนี้ตอบโจทย์เหมือนกัน สวยเดิมทั้งคันรับประกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของ แอร์นะคะ ช่องด้านหลังมีแอร์ให้ด้วยซึ่งสองช่องเลย มีคีย์วางแก้วน้ำให้ความกว้างนะคะ ตรงนี้วางแก้วเยติได้เลยนะคะ ส่วนเบาะหลังก็วางใส่ เอกสารได้นะคะสำหรับกระเป๋าจิงโจ้เดี๋ยวเราไปเบิ่งในส่วนของ เครื่องยนต์นะคะ ไมล์แล่นไป 48,000นะคะ ไมล์แล่นไป 48,000นะคะ เครื่องยนต์จะกริบนะคะ เหมือนภายนอกบอนะคะ เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาลูกค้ามาเบิ่งนะคะ ลูกค้าคนไหนที่อยู่ ต่างจังหวัดบ่สะดวกมาเบิ่งรถด้วยตัวเองนะคะ แต่อยากได้รถอยากซื้อรถกับน้องจ๊ะจ๋าก็ยินดีนะคะ สามารถวิ่งเส้นต่างจังหวัดได้นะคะ ถึงหน้าบ้านเลย การจัดเอกสารจัดไฟแนนซ์ กะมีบริการนะคะ หรือว่าการส่งรถนะคะน้องจ๊ะจ๋าดูแลให้เดี๋ยวเราไปเบิ่งในส่วนของเครื่องยนต์กันค่ะ มาเบิ่งสภาพเครื่องยนต์นะคะพี่น้องนะคะ สภาพเครื่องยนต์คันนี้นะคะน้องจ๊ะจ๋าพยายามจะ present แล้วก็ให้เห็นความเดิมของรถอยู่แล้วนะคะ ว่ารถของเพชรยนต์ที่นำเข้าน่ะเป็นรถเกรด A ทั้งหมดนะคะ เป็นรถคัดเกรดคำว่ารถคัดเกรดก็คือว่าสภาพป้ายแดงมือเดียวบ่เคยผ่านการชนเนาะสภาพรถก็จะเป็นกริบจังที่พี่น้องเห็นตามกล่องเลยนะคะรอยเม็ดอาร์คทุกเม็ดยังชัดๆรอยน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาบ่มีห้อยขันฝากระโปรงบ่มีห้อยขยับเนาะ แล้วก็ในส่วนของฉนวนกันความร้อนกับสภาพ perfect สมบูรณ์แบบสวยเดิมทั้งคัน สติกเกอร์มอกยังอยู่จากโรงงานที่ติดตั้งมาเนาะ นี่รอยเม็ดอาร์คยังชัดบ่มีห้อยพ่นสีโปสีมาแน่นอนค่ะ สภาพเครื่องยนต์แห่งนะคะไม่เดิมชัดเจน ชัดแจ๋ว สวยนะคะ คุณภาพเกรด A ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะซื้อรถโดยไม่เห็นรถก็มีนะคะสำหรับลูกค้าที่บริษัทเพชรยนต์เนาะเพราะเชื่อมั่นและมั่นใจ เป็นบริษัทขายรถมือสองที่เป็นอันดับ1ใน3ของประเทศไทยเลยนะคะ พี่น้องเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นและการันตีได้เลย ในการดูแลบริการหลังการขายเฮาก็มีดูแลลูกค้านะคะสำหรับมื้อนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วลูกค้าท่านไหนชื่นชอบ สนใจอยากสอบถามเพิ่มเติมเป็น FC น้องจ๊ะจ๋าเป็น FC นาวาร่าอยากให้น้องจ๊ะจ๋าช่วยเหลือนะคะบ่ต้องเกรงใจค่ะทุกคนที่เขามาหาน้องจ๊ะจ๋าเป็นญาติเป็นมิตรเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าเพื่อรีวิวคลิปทำคลิปต่อๆไปให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะ รับรองรับประกันว่ารถที่เห็นตรงปกนะคะ สวยแน่นอนสำหรับมื้อนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ